ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ
มาพบใครคะ
ฉันมาขอพบคุณเพนลัก
คุณรักคะ ทานอะไรบ้างเถอะนะคะ
ยกไปเก็บเถอะค่ะนะดวง รักไม่หิว
ถึงยังไงอ่ะคุณรักก็ต้องทานบ้าง ถือว่าเห็นแก่ลูกในท้องเถอะนะคะคุณรัก นะคะคุณรัก ขอตัวก่อนนะคะ
คุณรักคะ มีแขกมาพบค่ะ
นี่ คุณเป็นใครคะ
ไปรู้จักคุณน้องได้ยังไง
กรุณาพูดกับฉันดีๆหน่อยนะคะ นี่มันเป็นบ้านของฉัน
ทำไมฉันจะต้องพูดดีกับคนที่ชอบฉกชิงแฟนคนอื่นด้วย ไปทำมีท่าไหนอะถึงท้องกับเขาได้อะ หรือว่าไปท้องกับคนอื่นมาแล้วคิดจะจับเขา
นี่คุณจะมากไปแล้วนะคะ
แล้วเธอไม่มากไปหรือไงฮะที่มาแย่งแฟนคนอื่นหน้าด้านๆแบบเนี้ย
ที่แท้คุณเป็นแฟนของคุณพงศกรนี่เอง แปลกนะคะ คุณพงศกรเขาเป็นคนดี ไม่น่ามีแฟนร้ายอย่างคุณเลย
นี่ ฉันถามเธอดีๆนะว่าเธอเป็นใคร และไอ้ลูกในท้องของเธอมันเป็นของใคร ฉันรู้นะว่ามันไม่ใช่ลูกของคุณน้อง
รู้ขนาดนี้จะมาถามฉันทำไมล่ะคะ เก่งนักก็ไปสืบเอาเองสิคะ ว่าเด็กในท้องมันเป็นลูกของใคร
ได้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เธอต้องไปกับฉัน ฉันจะไปถามต่อหน้าคุณน้อง ฉันต้องรู้ให้ได้นะวันนี้ว่าไอ้เรื่องบ้าๆมันเกิดขึ้นยังไง อันนี้
ปล่อยปล่อยฉันนะคะ
หมันปล่อยสิปล่อยนะปล่อยปล่อยฉันฉันบอกว่าให้เธอมากับฉันฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ปล่อยฉันไม่ฉันไม่ปล่อยฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ฉันฉันบอกให้เธอมาดิแล้ว นี่ปล่อยฉันอย่ามานะอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันฉันบอกแล้วเธอต้องปล่อยฉันไม่ปล่อยฉันปล่อยปล่อยฉันปล่อยฉันบอกแล้วว่าฉันไม่ปล่อย นี่มากับฉันฉันบอกว่าเธอต้องมาฉันบอกว่าให้มาก็มาสิปล่อยฉันฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ปล่อยเกิดอะไรขึ้นปล่อยฉันฉันไม่ปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้นะฉันนี่นี่มันบ้านของฉันนะแต่ฉันไม่ปล่อยฉันจะปล่อยไปเอาปล่อยนี่ให้เลยให้เลยฉันบอกว่าให้มาก็มาสิปล่อยฉันฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ปล่อย กิดอะไรขึ้น ปล่อยนี่ไม่เป็นไรเลยปล่อยฉันไม่ปล่อยปล่อยฉันบอกแล้วไงไม่ปล่อยฉันไม่อะไรกันนะ ไม่ปล่อยฉันหน่อยนะปล่อยคุณเป็นใครเนี่ยไม่ปล่อยลูกฉันนี่ฉันบอกให้ปล่อย
นี่มันอะไรกันอะ คุณเป็นใคร เรื่องอะไรมาทำร้ายลูกสาวฉันถึงในบ้านแบบนี้
ฉันชื่อรัตนาวดีเป็นคนรักของคุณพงศกรเทพบริรักษ์
คุณรู้ดีนี่หว่า มาทำอะไรที่นี่วะ
ที่ฉันมาวันนี้ เพราะฉันต้องการจะรู้ความจริง ว่าลูกสาวของคุณไปท้องกับใครมา เพราะฉันมั่นใจว่าคนรักของฉันไม่ใช่พ่อของเด็ก
ฉันว่าคุณกลับไปก่อนดีกว่า เรื่องในบ้านฉัน ฉันไม่จำเป็นต้องพูดให้คนอื่นรู้ ส่วนเรื่องของแฟนคุณ คุณก็ไปถามกันเอาเองแล้วกัน อย่ามาเกะกะระลานในบ้านนี้ เชิญกลับไปได้ละ คุณจะกลับไปดีๆหรือว่าจะให้ฉันให้คนลากออกไป นายสอน มาลากผู้หญิงคนนี้ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
นี่ฉันบอกว่าต้องมาฉันบอกว่าปล่อยฉันนะปล่อยฉันปล่อยฉันปล่อยฉันเลยปล่อยฉันฉันบอกว่าให้ปล่อยไงนะ
แล้วไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีกนะ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจ